เห็นไหมเห็นไหมบอลลูน เรามาดูกันค่ะ อันนี้คือบอลลูนลอยน้ำ
ที่เห็นนี่คือบอลลูนขนาด1.50 เมตรนะคะ บอลลูนลอยน้ำไม่จำเป็นต้องเป็นสีใสนะ เป็นสีทึบๆก็ได้ แต่รอบนี้ต้องเป็นสีใส เพราะว่าเราจะใส่ลูกโป่งเข้าไปข้างใน เพื่อโชว์สีสันให้ดูน่ารักขึ้น วันนี้ใช้สีชมพูบาร์บี้เลยค่ะ วิธีการใส่ก็คือใส่เข้าไปทีละใบแล้วให้ลูกเขาเข้าไปป่องด้านใน จากนั้นก็ดึงจุกเขาออกมาตัดนะจ๊ะ ตัดจุกเขาออกนิดนึงเพื่อความสวยงามจำนวนลูกโป่งใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ตามความสวยงามที่เห็นว่าโอ๊ยเยอะแล้ว เพราะว่าเราใส่ลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้างนะคะ จริงๆ ลูกเขาเท่ากันนะ แต่ว่าอยู่ที่การเป่าค่ะ ใส่ลมเยอะก็ลูกใหญ่หน่อย จากนั้นเราก็เป่าลมเข้าไปที่ลูกใสๆนะคะ เพื่อให้ลูกเขาป่อง ลูกโป่งสีชมพูเป็นลมทั้งหมดนะคะ หรือต่อให้เป็นลูกใสที่เป็นบอลลูนก็เป็นลมทั้งหมดไม่มีแก๊สค่ะ จากนั้นก็เอาไปติดตั้งลอยน้ำแล้ว